ดวงหยิบจับรับโชคใหญ่วันที่ 1 มีนาคม 2565 เลขท้ายบัตรประชาชนนะครับ 4 หมายเลขครับ เป็นเลขไหนกันบ้าง ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับนะ4หมายเลขท้ายบัตรประชาชนนะฮะที่จะมีลุ้นนะครับ เรียกได้ว่า จังหวะนะจะมีโอกาสรับโชคใหญ่กันแล้วนะครับผม ก็มีทั้งหมดเลขท้ายนะคือเลขท้ายสุดเลยนะครับ4หมายเลขด้วยกันครับโดยจากการคำนวณใช้วิชาโหรทายหนูนะฮะในช่วงยาม เวลาตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ นะครับได้วิเคราะห์ออกมาแล้วครับมีทั้งหมด4หมายเลขครับ เลขท้ายบัตรประชาชน นะฮะ ท้ายสุดครับหมายเลขแรกคือหมายเลข1ครับ พอได้ว่าผูกดวงมาแล้วครับในช่วงเวลานั้นครับวิชาโหรทายหนูนะ อยู่ในลัคนาสิงห์ก็คือหมายเลข1นะครับเลข1นี่แหละครับไปอยู่ในเรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าเงินไง คนที่มีเลขบัตรประชาชนท้ายสุดเลข1คุณมีโอกาสครับที่จะรับเงินนะฮะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินการทองนะครับผมเลขมงคลเสริมดวงเสริมโชคครับ จากไหนครับ เลขหนึ่งเนี่ยอยู่การเงินการเงินแปลว่าบัญชีธนาคารไงฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ลงท้ายนะครับบัตรประชาชน เลขหนึ่งนะครับ ไปดูเลยนะฮะ เลข ลงท้ายนะครับบัญชีของตัวเองนะฮะ บุ๊กแบงค์เนี่ยครับ3ตัวท้าย นะครับหรือบัตร ATM นะครับบัตรเครดิต3ตัวท้าย นั่นแหละครับจะทำให้คุณมีโอกาส ที่จะมีโชคในเรื่องของหลักทรัพย์หรือเรื่องของการเงิน นะครับผม หาโอกาสเสริมดวงครับเลขหนึ่งแปลว่าความสว่าง นะฮะไปถวายนะครับแสงไฟซะหรือเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟถวายเทียนนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสว่าง วันที่หนึ่งไงจะได้มีหนทางสว่างที่จะหยิบหรือจะจับในเรื่องของลุ้นในเรื่องของโชคในเรื่องของเงินนะครับเรียกว่าคว้ามาได้เต็มกระเป๋า นั่นแหละครับคุณจะมีโอกาสแล้วนะจ๊ะ เลขลงท้ายประชาชนนะครับ ต่อไปก็คือเลขลงท้าย หมายเลข4ครับ นะฮะใครที่ มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลข4ครับ ดวงชะตาจะมีโอกาสนะฮะ รับโชคลุ้นรางวัล นะครับเพราะดาวพุธนะฮะหรือดาวเลข4นะครับผูกดวงมาเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภ นะครับไปอยู่ในเรือนการงานนะฮะ ดังนั้นเนี่ยดวงเกณฑ์ของคุณช่วงนี้ งานก้าวหน้านะครับ งานดีๆโปรเจกต์ใหญ่ๆจะเข้ามา เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกย เรื่องของการลงทุนในเรื่องของการ งอกเงยในสิ่งที่ตัวเองสร้างนะครับในสิ่งที่ตัวเอง คิดไว้ว่าจะสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานจะได้ผลตอบแทนที่งดงาม นะครับแล้วก็เป็นโชคเป็นลาภมีโอกาสช่องทางเรื่องทำมาหากินเยอะเลยทีเดียว นะครับ สื่อนำโชคและเลขนำโชคครับ เลข4เนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนกรรมะก็แปลว่าสถานที่ทำงาน นะครับก็ลองดูนะฮะ บัตรนะครับเรียกว่าพนักงานเลขประจำตัวนะถ้าใครมีเนี่ยก็ลองดูนะ เลขท้ายของ บัตรประจำตัวของตัวเองอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง งานหรือออฟฟิศเช่นสถานที่ที่ตั้งหรือบ้านเลขที่หรือเลขที่ ตั้งหน่วยงานออฟฟิศ นะครับหรือถ้าใครทำงานอยู่บนตึกนะฮะหรือบนชั้นข้างบนก็ดูว่าอยู่ชั้นไหน นะครับผมตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภได้และอีกหนึ่งสถานที่ครับ ที่จะซื้อแล้วมีโอกาสถูกดาวพุธเนี่ยแปลว่า สถานที่ค้าขายนะฮะเช่นตลาดนะครับหรือชุมชนเวลาไปซื้อไปเสี่ยงโชคนะครับก็ไปซื้อ แถวแถวนั้นนะฮะเพราะว่าดวงเนี่ยจะเรียกได้ว่ามีโชคเกี่ยวข้องกับสถานที่แบบนี้อย่างที่ผมกล่าวมานะครับผมตรงนี้ก็ไปดูกันนะจ๊ะตอนลงท้าย ต่อไปนี้นะครับ ที่จะมีโชคนะฮะ ได้แก่ เลข2ครับ ใครที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข2ครับดวงจะมีเกณฑ์ที่จะ รับเรียกว่ามีโชคแบบอู้ฟู่ นะครับผมเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับใครจะทำอะไรก็ตามคุณจะมีโอกาสสำเร็จ โดยเฉพาะ คนที่ลงท้ายด้วยเลข2นะฮะดวงชะตาจะมีโชคจากผู้หญิงครับผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงคนในบ้านนะเช่นแม่นะฮะหรือคนที่มีอายุมากที่สุดคนในบ้านแต่ต้องเป็นเพศผู้หญิง จะให้คุณกับดวงชะตานะครับก็ไปดูครับอายุของท่าน วันเดือนปีเกิดนะฮะ พอปีพศเกิดเลขบัตรประชาชนของท่านหรือแม้แต่นะครับ เลข เบอร์โทรศัพท์ของ นะครับคุณแม่นะครับเพราะดาวจันทร์แปลว่าแม่นะฮะเอาโอกาสครับเสริมดวงเสริมความปังครับเสริมดวงกระตุ้นโชคนะฮะ ถวายน้ำปานะหรือน้ำเปล่าเนี่ยครับ15 ขวดนะฮะเพื่อ อัพชีวิตอัพดวงชะตาในช่วง เดือนมีนาคมนี้ครับ และ เลขบัตรประชาชนลงท้ายสุดท้ายนะครับก็คือเลข5ครับ เดือนนี้คุณมีเอี่ยวที่จะมีลุ้นนะในเรื่องของโชคนะ นะครับเลข5เนี่ยครับเล็งดาว พุธไงใน จักรราศีของโหรไทยหนูนะครับดาวพุธแปลว่าโชคลาภการเงินครับดาวเลข5เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะคือ เด็กบุตรบริวารทีมงานเครือข่ายลูกทีมนะฮะลูกหม้อ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับที่คนอายุน้อยกว่าหรือต่ำสักกว่าเราจะให้โชคให้คุณนะฮะดวงชะตาของคุณช่วงนี้บริวารจะเกื้อกูล นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูซะนะครับบุตรบริวารของท่านลูกของท่านอายุนะครับวันเดือนปีเกิดพศเกิดเลขบัตรประชาชน ตรงนั้นแหละครับจะส่งผลในเรื่องของ โชคลาภในการเสี่ยงโชคและก็นะครับสถานที่เกื้อกูลเพื่อ กระตุ้นลาภนะครับโอกาสครับ ไปเสริมดวงครับเลข5ไปว่าพระปางสมาธิไปไหว้พระที่วัดพระแก้วครับจะได้เสริมความเฮง เสริม ความปังความยืนหนึ่งนะครับในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย ในช่วงหลังวันที่1มีนาคมนี้คุณมีโอกาสที่จะมีสิทธิ์ที่จะเป็นเศรษฐีได้ครับ ทั้งหมดครับก็เป็นคำทำนายการพยากรณ์แบบกว้างๆนะไม่ได้เจาะจงใครนะครับอันนี้พี่หมอต้องบอกก่อนเนาะ นะฮะถ้าชื่นชอบกันนะจ๊ะคลิปที่พี่หมอทำก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับพี่หมอจะได้ ทำคลิปนะผลิตผลงานดีๆนะครับเพื่อนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังนะครับเป็นแนวทางนะฮะเป็นการวางแผนเป็นไกด์ไลน์เนาะวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ